สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทั้งหลายครับปราสาททองนิวธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับวันนี้มาดูพิธีทอดกฐินวัดบ้านฉันเพล ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ ของชุมชนวัดบ้านฉันเพล ประกอบด้วยหมู่ 1 หมู่ 2 และหมู่ 5
พี่ เป็นเบอร์กลองยาวคนในเมืองวิ่งเลย
เช้าวันนี้ครับ
เลือก
7 พฤศจิกายน 2565 ครับ
กันไปสันโยมเติมโปร
ยายกินด้วยมานี่ แบ่งคุณยายหน่อยอู้ได้เยอะ
ทีนี้ไปเบิ่งเพิ่นต้อง
อู้ได้เยอะ ไปให้
ยับเลยโยมยับเลย สองดาวเต้งในตะเกียบรูน
นี่คือประเพณีแห่กฐินครับของชุมชนวัดฉันเพล หมู่ 1 หมู่ 2 บ้านฉันเพลและก็หมู่ 5 บ้านหนองไทรตำบลปราสาททอง อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับปีพุทธศักราช 2565 ครับ
จะเอาเหมือนข้าวอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะจะเอาสีไปให้อ่ะ
บาทไม่รอดเดี๋ยวโยมชายนะโยม ได้สองรอบแล้ว โยมยังอีกรอบหนึ่ง
บ้านโมปรึเนาะ
เลยวนเซโอย อะไรดีไปเบอร์เนอะ ดาวพอ
ស្លេជាស្លេជា។
ได้วางโกนโกนกล่าวคำถวายรวมเนื้อเลยไตร โยมโจรซีน อารา เบอร์ที่โยมแล้ว โยมโกรแล้ววางโยม อายุแล้วถูกต้อง อีจบความเราอี นี่ในสลาหลังโยมยังไม่ไรที่โยม ยังไม่ไรที่ เสนอ มันถึงการปัจจัยต่อเตรียมลงลังไว้เส้นสั้น จากลาวคำไฟในเรื่องปัจจัย ตอนเดินสนามเจ็ดจับ
ใจเย็นๆใจเย็น
เราตรงนี้ครับ ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห สิทธิชโย สิทธิลาโภ สิทธิสุโขภวันตุเม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาจบไปแล้วเริ่มเลยนะจบเลย จบไปแล้วเลยนะ
ครับหลังจากพระท่านทำพิธีรับผ้ากฐินเสร็จแล้วท่านก็จะครองผ้าใหม่แล้วก็มารับบิณฑบาต
โยมก็เลยจะสัก ต้องอาบส่งไปក្នុង នេះមក
ชาว
นะโยม
ลุกรวงกฐินมาโสขแมรสเรน
อาบส่ง ទៅ លោកប្រាប់
นู่เจ้าดะสัน
ជួយว่าเปลี่ยนลูกบ้านในตะเนียนอง
นู่เจ้านู่จองนะพอ นี่จองมันนะ ตาชบสันนู่นจะก็ไม่จองนะ สมเมสมพล ลูกเลิงโตลูกกับบ้านนะอ๋อ อย่าจับมือด้วยอย่า เดี๋ยวโอเค
แต่กินอ้อยย้อมไหมย้อมก็จะพอกี้
เนาะ แบบนี้คือประเพณี
เรียนแสดงภูมิจัด
ณบาได้รู้รับกฐินลูกก็ลูกน้อง
เมียนบอลมาดูวัดไป
ลูกเอากรวงกฐินลูกก็แจ้งมารับปัจจัย
บา
รับบิณฑบาตปัจจัย
มามือบอลต่ออยู่ វាស្ដាប់អាស្លេងក៏រកែមទីទូចែកព្រោះโยม ก็ นึกแต่สระบอลแตรกคุยลอยกระทงตะโมบานเกิดโบส นโยมจากมือ บ่ยังได้เจ็บขึ้นโยม นะทุกสิ่งทุกอย่างก็มันเวียนนาคาดคิดตานำเวียนโบสโมก็อึ้งโดบอลแตรก นะที่นโยม ในโบสนี่ก็ เป็นโบส ธรรมดาโยมเป็นโบสที่พิเศษ นะพิเศษในนายโยม พระโบสนี่ก็ ฮาวตา โบย ยกเสาเอก วันที่ 29 กรกฎาคม 2560 2556 ในตโรย วันที่ 29 พฤศจิกา 2558 ประมาณชนะโยม 56 หรือ 58 เมนเบอร์เรื่องนี้ แต่ปีสามก็ เช็ดอย่างโยม นิยม ที่หาวทา โบส กึ่งเรียนเวียนบอลบานสร้าง ก็คือเย็นโยมสกเสรเปียกนาว เทวดาเปียกนาว เสน่ห์ของ ท้าวเวสสุวรรณ เดลโยมบานเคยก็ กีจงมโนเรียบร้อยหมดเลยโยมคือเทวดา นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างโบสถ์กันเยอะก็ถือว่า เป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในมวย นะไง ตัดไว้ลูกนิมิต นายโยมก็เป็นพวกคิวใจเป็นลูกเอง ไงพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณ ปิดปลากับผีเสื้อ ได้เป็นคนกีโยม นะกีมโนชเวลเจนตรุพิธีกรรม บรรยายใจโตโยม นั่นคือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ นางโบสถ์กันเยอะโยม ปรตบอลแตรเกอร์สระ บรมบาราณ สระนิตมาคือดีสองเคยเปื้อบอกโยมสระนี่ นะแต่ในโยมแต่เคยเวียนหรือลงตึกไอ้ทางเวียนนายโยม แกก็มาโดยโยมก็ทุกสิ่งอย่างเราโปรดก็โสธรในเรื่องมันเลย และสิ่งที่เยอะมือตัวเอย นะในการสร้าง ระบอบและเด่นวัดวารามสเสพันยืน นายโยมแม้แต่ระบอบที่โยมเคยลงกันดาวตะบาโยมวันจุยเดิมเชิญมาเดิมปีเดิม ก็ในที่สุดก็บานอาสมที่รอใจกลางโบสถ์นี่อาสมในโยมเคยโยมเดิมสดาวนี่มาเดิมไม้สักนี่มาเดิมเดิมจรีกละ ในที่สุดยังก็ทำมือในสมความสำเร็จ ส่วนเศษเชิญที่สองก็นิยมในพลคุย นายโยมได้ลงคุยนี่อาการที่สองที่บ้านเคยเลิกเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหงาเลยบอก โอ้ย โยนำเธอเลยนั่นกันสงัดจรีก่อน
เดินข้ามมันไงตัว
ก่อนในใหญ่ยมไปโยมสงามเลยสงามปีน เดี๋ยวกีสงามกีไว้สัญลักษณ์ตามพอยได้อยู่เลยเนาะ แต่ไม่แต่ดอนบุญทุ่มบักละไม่แต่ดอนบุญทุ่ม นั่นจะได้โยม โยมกีสงามสงามไม่สงามสงัดหรือสงามดูสเลงของ นั่นจะได้โยมอาลาโยมก็มาความโตเวตีนั่นจะได้โยมแต่จะลอย ก็สตาง ยอดปัจจัยกฐิน สองเสยยืงชนะนี้ก็ยอดปัจจัย นายโยมนะก็พอดี วัตถุประสงค์ในการทอดกฐินชนะนี้ก็คือ น้องติ๊กได้ โฆษณา เอาเครื่องเนี่ยต้องตรองนโยมทางตะบงเมน นะแต่ก็เลยเปิดก็เบียน กวนเจ้าคันแม่เฉลียวเอาพึ่งมุมทอง สวเสนอ บานปรณาก็จีเจ้าภาพติ้งใดไว้ของกันเจ็ดปีน นะในการที่จะเตรียมสร้างห้องน้ำ นะก็จะก็มาในนามคณะสงฆ์และก็ในนามสวเจ็ดปีน สมประการอนุโมทนาน้องแม่เฉลียวเอาพึ่ง มุมทองรวมด้วยกวนเจ้าอย่างพวกที่เบียนเมตตาจัดกุศลบอลในการ ช่วย ติ่งใด ปล่อยของวัด ในพัดลมกนองบอดโยมเคยก็เกตกวนขันเกิดโยมในกนองบอดนี่ จองหน้าต่างมาชงพัดลมกนองบอดก็ คนไม่เฉลียวตรงนิยมต้องเอาพัดลมเบอร์นาโกยเต็มมาไว้ตากินติ้งพลักไว้ทำไมจ๊ะเจียงเจียงได้เอไว้ได้โยม วันแม่อายุเองเจริญดอยสะดวกสนุกสบายเจียงออกคนเจ้าเราสิ่งไม่กันเดินเบียนบานไปบานก็ตะแกบานช่วยก็จะปีเรื่อยๆจ้ะให้ ช่วยตัวเรื่อยๆนะเจนโปนี่ก็เป็นจัตถาก็ที่เจ้าภาพ ที่ได้ไอ้วัดเลยโยมนะก็มอบปัจจัยไว้ตรงมันก็ 56,000 บาทประสบการณ์อนุโมทนาสาธุ โยมเตือนใหญ่ปีโยมบอกกับโมปีก็เป็นก็ใหญ่ก็ลุกเลยโยมแต่โยมรับก็จะพาไปนะโยมตมาก็เลยหายใจโล่ง นะโยมก็โรงต้อง กฐินเดสโรโรงต้องปัจจัยคนเมเฉลียวพรหมในคนเจ้ารถมาก็ ยอดปัจจัย มันเป็นทางการที่โยมที่โนเป็นมันครับแต่อันนี้โยมเฉพาะที่โนนเปลี่ยนมา 211,456 บาท 75 ตังค์ เอ๊ะมันจำใหญ่ที่75 หมูเป็นนามใหญ่ที่โยม อันนี้เตือนเรื่องมันไม่โยมเนี่ย นะอันนี้เฉพาะตังสดตรงนี้นะโยมเต็มเตือนมันโนนบัญชีวัดตีโยมโจรบนธนาคาร บัญชีของวัดเตียโยมอันนี้โยมเฉพาะเงินสดในวันเลย 211,456 บาท 75 สตางค์ นะโยมปีเซนมาเมิน มาเปื้อน 4รวย56ដុំលេ75ស្តាងមានលេខទៀតណាញោម នេះក៏សូមមោទនាណាញោម សាធុ ในโยมบาก็โยเจริญเลยโจเจริญสมัยโยมในโพเฮ้ย สมัยที่กระโดดสองระบุนเจริญปี ในกระเพาะให้โยม นี่ก็ เวเตโยมสงสัยยังปีมู มาบ้าน
ทอดกฐินรวยเยอะโมโหปรุงทานกันเนียงละวันเอาทเนศรังสีมณีรัตน์บาท นวโอนกีบาท
ช้อนมีหนังเจือบเด้อดังนู้นตะวันเจือบมีแต่กี้เดิน
บรรยากาศโรงทาน ในงานบุญกฐินวันนี้ครับพี่น้องเข้าแถว กินของหวานกันนะครับ
เอาตามมาถ่ายรูปคนของผู้สาวนะที่ใส่ไม่ดีนะ ดูเนี่ย อันนี้ครู